เอ้ยคนน่ะ
แล้วเมื่อวานนี่เป็นหยังเมื่อวานนี่
เบิ่งดูเอา
เมื่อวานเป็นหยังคือเมื่อวานเป็นหยังคือบ่มา
เอาถามโซเฟอร์พุ่น
เมื่อวานตื่นสวยติ
ตื่นสวย
เมื่อวานตื่นสวยติเมื่อวานน่ะ
ตื่นสวย หนาว
<laughs> หนาวไปเบิ่ง ยางเบิ่งหมอกยางเบิ่งหมอก
องค์นาคา เข้ม บดี
โอ้ยหมอกเต็มเลย อู้สุดยอด
เห็นแต่ตออะไรอยู่กลางทุ่ง
ไปเอาตอออกสิ มันบังทัศนวิสัยอะ
FC จ๋าดูดิ เหมือนใครไปก่อไฟในทะเลเลยเนาะ ดวงอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นมันยังไม่สวย เออ เมื่อวานสวยมาก เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นยิ่งสวยเลยค่ะนี่แหละมุมนี้แหละ
น้ำบักจับเด้อหันย่างอะมื่นตาเลยเด้อหันเด้อ ก้มหน้าตู้สู้ตู้สู้มานะ
ปฐมแห่งมวลนาคนาคา
เดินถ่ายคลิปไปเลย
พญา
ต้นนี้
นัน
สูงแล้วมาเนี่ยปีที่แล้วก็ขึ้นแล้ว
ตนา ครา
แบบนี้
ชนพ วาทมหาราช ราชา
สิขนเสื้อผ้าไปซักอยู่ดอก เสื้อแขนยาว
นั่นแหละบอกสวยไหมคะพี่สวยกดหนึ่งมารัว
นันตาวดีเทวี ทรงงามนาชี
เสื้อ
ชายาเอก
พาผู้เฒ่ามานั่งเบิ่งบ่เคยเห็น
วันทาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาล ลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ
อืม
ด้วยพระบา
เพิ่นว่างได
รมี
เอาเสื้อผ้ามาให้ข่อยได้เด้อแม่ติ <laughs> เริ่มอยู่ได้แล้ว
เพราะว่าอยู่เปลี่ยนไปแล้วก็มาจับกินจับ
เราเริ่มปรุงแล้ว
ยามไหนสินสิปล่อยบัดนี้
เริ่มปรุงได้
รู้สึกไงพาบวชอ่ะ รู้สึกดีบ่มีคนบวชให้
เออก็ดีตัว
ดีบ่ อืม ดีแล้วเมื่อวานคือบ่มาจังหันเพิ่น
เอากระถาจักมือแน่ถอน
ว้าย
อันละว่าอันเบิ่งมวยมวยเบิ่งมวยหนัก
เราว่าอัน
เราเบิ่งมวยหนักเราว่า
พระเพิ่นก็ว่าอยู่ประมาณซุมือก็ได้ดอก
เออ เออแต่ข่อยว่าไหม
เจ้าว่าก็อย่าเจ้าแล้ว
เออ
เพิ่นบ่ว่าเนาะ สัตว์
เออ
มีผู้ขับรถ
เออเป็นไง
เออ
เป็นไง
เจ้าก็ไปรับข่อยตี
บ่แล้ว
น่ะ
เออ
มันก็บ่ได้มาตัว
วันเยี่ยมมากบ่ได้ไกล
ก็ย่างมาตัวนี้ย่างกันตี 4สิบ่ฮอดอยู่นี่อยู่บ่6 โมงอ่ะ
ไปกลับ60 กิโลพุ่นเด้อไอ้ซิดเอ้ย
เออก็หั่นล่ะ เจ้าก็ย่างตั้งตี 4มาฮอดนี่ก็สิ6 โมงก็สิทัน
ปาโท
จังหันเพิ่นพอดีตัว
บ่ฮอดข่อยว่า6 โมง
ฮอด
ข่อยสิบ่แข่งอยู่กลางทางบ่รุ่นนี้
<laughs>
ใส่ป้าดากับนกอยู่สายบัดนี้
เบิ่งในหัน
ฮะ
มันสิย่างบ่ออกเด้
กำลังพุ่นบ่
มากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ข่อยละบ่มีหมู่เด้
วันพระ วันพระจะได้เมื่ออันไหว้อัน แต่ว่าไหว้อยู่ว่าคือ
เออ เด็กเล็กเด็กน้อยนี่เขาจะไปโรงเรียน
ไป
เออ
ไปหันลูกนี้เขาเยอะแยะเลยรดน้ำต้นไม้
อืมแม่นอยู่ดอก
เพิ่นออกไปแล้ว
เด็กค่ะ
เดี๋ยวอีกประมาณสัก10-20 นาทีเฮาก็ไปออกไปอยู่หม้องเก่าเฮา อืม เอามาดามไปไส
สวัสดีจ้า
มาดามจะบอกนะว่าไปของน้ำมาดาม
อาสุเจ้าแว่ใส่พวกมาน้ำเดียวก็คือยังหึงแท้
มาคือกันนั่นล่ะ
แวะตลาดบ้านห้วยน้ำเที่ยง นั่น
เห็นไหม
เอาไปตลาดบ้านห้วยน้ำเที่ยงเราถึงมาเลยโอ้
อ้าวไม่ได้อะไรมาวันนี้มาใส่บาตรเบิดเลย
จ้า
มีแต่ตะยาก็บ่แวะ ก็กำลังออกไปบิณฑบาต
<coughs> ผู้อยู่วัดก็ดีใจ เออ ผู้มาเฮาก็ได้บุญเพิ่นก็มีกำลังใจอยู่วัดต่อล่ะเนาะถ้าบ่มาเพิ่นก็สิแนมซ้ายแนมขวาซั่นตัว
การน้ำห้อนเนาะคักเนาะ แต่บ่ทันได้เป็นสาวเนาะ
จักเอิ้นจังใดคอยเอิ้นจังใดคู่บา
เอิ้นหม่อม
ม่อมบ่
เออ
บ้านเฮาถ้าพูดให้เอิ้นผู้บาบ้านเฮา
ทำแต่พระแต่พระเนาะ
อืม
ผู้บา
ครูบาท่านได้ครับอย่าไปเอิ้น
ได้บอกเอิ้นม่อม
อย่าไปเอิ้นผิดยศผิดศักดิ์เด้
อ้าว
ครูบาหาพรรษาขึ้นไปพุ่นเด้
บอก
เออ
แล้วเฮาเอิ้นว่าจังใดซะเอิ้นม่อม
ก็เอิ้นหม่อมตัว ลูกพระลูกก็เอิ้นหม่อมซั่นตัว
ว่าพระนุพระนุ
ก็เอิ้นพระครับผม มาถามพ่อพระเบิ่งดู อันพ่อพระเป็นจังได เป็นจังไดดีบ่ ดีบ่ลูกชายบวช ดีบ่
ดีอยู่หั่นแหล้ว
ดีอยู่บ่รู้สึกจังไดรู้สึกจังไดลูกชายบวชเอาเว้าสู่ลูกสหลานฟังดู
โอ้เว้าบ่เก่งแล้วเว้า
เว้าบ่เก่งบ่เออ
บ่ค่อยเป็น
ดีดีอยู่เด้เนาะ ได้เบิ่งบุญบวชลูกเนาะ
แม่นอยู่
ลูกอยู่ได้ นี่แหล้วบุญบวชลูกก็ซ้ำที่เห็นนี่แหล้วลุงเสือเห็นบ่นี่ผู้นั้นก็มาเฮ็ดบุญนำผู้นี้มาเฮ็ดบุญนำ ผู้ผมก็ได้เฮ็ดบุญเด้ แล้วลุงเสือผู้เป็นพ่อล่ะรู้เป็นจังไดบัดนี้ รู้สึกไหนดีบ่ <laughs> โอ๊ยแล้วมาดังไฟอูดควันไว้กันวะนี่แหม โอ้ ดีปะ เอาเบาตูฟังดู
เว้าบ่เก่งบ่เป็น
เอา
อืม บ่เป็นแล้วจังเว้า
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ดวงมาลาถวยไทย พระองค์
โอ้บอกก็หนาพระอาทิตย์ก็ขึ้น
พญาเพชรภัทรานาคราช
สวยงามมากครับผม
องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากพ้องโมมารทรงงามตระการผู้บานไทยบาทบง
ก็จองได้เนาะจองตั๋ว
มาที่นี่ก็เหมือนปางอู่ก็อาจจะมาที่นี่แทนก็ได้คลิปนี้แหละจะทำให้เขารู้เนี่ย
มาลง มาลงวังปู่แล้วให้ชิดพาทัวร์
แต่เราว่าไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันเนาะบรรยากาศนี้
พรุ่งนี้ก็มีเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หนาว
อาจจะเป็น2-3 วันของเรา
แต่ที่เรามาก็มีทุกวันนะแต่ว่ามีวันนี้มาเยอะวันนี้เยอะ ทุกวันเนี่ยนิดเดียว
นู่นเริ่มมาแล้วนะทางนู้นก็เริ่มมาเป็นควัน
มันยิ่งโดนแสงแดดมันยิ่งขึ้นเยอะ
ถ้าใบไม้มันเป็นสีๆเนี่ยมันจะเหมือนญี่ปุ่นเหมือนจีนเลยนะ
เก็บบรรยากาศนะคะพี่ นะ
ในบ้านสอนฤาษีเขาเจ้าแอบมีหม่องงามๆตัวนี้ แอบมีที่สวยๆในบ้านสอนฤาษีนี่
สวยมาก
ใช่ครับผม มาถามพ่อพระเบิ่งดู อันพ่อพระเป็นยังไง เป็นยังไงดีบ่ ดีบ่ลูกชายบวช ดีบ่
ดีอยู่
ดีอยู่บ่รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงลูกชายบวชเอาเว้าสู่ลูกสลานฟังเนาะ
โอ้ยเว้าบ่เก่งอย่าเว้า
เว้าบ่เก่งบ่
เว้าบ่ค่อยเป็น
ดีอยู่เด้เนาะ ได้เบิ่งบุญบวชลูกเนาะ
แม่นอยู่
ลูกอยู่ได้ นี่แล้วบุญบวชลูกก็ซ้ำที่เห็นนี่แล้วลุงเสือเห็นบ่นี่ผู้นั้นก็มาเฮ็ดบุญนำผู้นี้มาเฮ็ดบุญนำ พวกผมก็ได้เฮ็ดบุญเด้ แต่ลุงเสือผู้เป็นพ่อล่ะเป็นจังไดบัดนี้ รู้สึกไงดีบ่ <laughs> โอ๊ยแล้วมาดังไฟอูดควันไว้กันวันนี้แหม โอ้ ดีป่ะ เอาเบาตูฟังดู
เว้าบ่เก่งบ่เป็น
เอา
อืม
ฟังองค์ชายา
บ่เป็นมันเว้า
<laughs>
พนางมนตามณีนาฤมาเทวี ผู้พระบารมีไทยองค์ดำผ่านแต่การ ละนาน พญายัตสมันนาคราชจอมปาดนาคเทวาสถาปัตยกรรมสร้างพลังเจ้าจอมวาลี
เกือบสิพักกิ้วแล้ว
โทรหาหลานละแม่
ดินดำ
มาละบ่ ป้าดา
รอแล้วไม่ใช่ที
แล้ว
โอ้ไปไปไปใครจะกลับเดินไปก่อน เดินไปก่อนเลยนะ
ย่าก็ให้เราเดินไปก่อน
ยังไม่กลับหัวหน้า
โอ้กำลังสวยสวยอยู่เนี่ย
หมอกมันกำลังเป็นแบบ
เออ
โอ้ย
สุดยอดสวยงาม
ยิ่งสายยิ่งสวย
เออ
มายา
เออ
นาคินีเทวี ผู้งามเต็ม
โอ้ยไม่ใช่อันนี้
อยู่ป่าดงดิบ
เบอะเบอะบะบะเปอะเปอะปะปะ
ค่ะวิวสวยค่ะขอบคุณค่ะ
FC ก็ได้เบิ่งบรรยากาศงามๆน้ำเดียวนะ FC ก็ไม่อยากจะไปไหนเหมือนกันพวกเจ้าถ้าจะเจอภาพนี้
ใครจะเอาเพลงใส่เป็น
เออ เออ
ไปหาเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ฮะ
ไปหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์
อ๋อ โอ้ คืองามเถอะวะ คืองามเถอะวะ
นาคาเทมบดีทรงบารมีสีนาควาดขอบน
โอ้ไม่อยากไปไหน
แห่งจอมกษัตริย์มหาราชจอมเจ้านาคาบน
เหมือนกับต้องมนต์สะกด